มาดูสิ เคยได้กินกาแฟไหม
ไม่เคยค่ะ
สักแก้วก็ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ฉะนั้นหญิงไม่ควรเสียใจ
ใช่
กาแฟสักแก้วเลยเนี่ยนะ
ใช่
รักมันแทบตาย
แล้วก็เป็นที่พึ่งของตนละ
งั้นพรุ่งนี้เราไปกินกาแฟกันสองคนนะ อะไร
ดีกันดีกัน
ดีกันเรื่องอะไร
ไม่งอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้กิน
ซื้ออะไร
ซื้อกาแฟ
เขาไปหัดกินชาแล้ว
อะไรนะ
เขาไปหัดกินชาแล้ว
ทำไมอะเบื่อเย็นชาอะไรนะ
อะไรนะ เดี๋ยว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  โมก มีคนอิจฉาหมา
โอ้หมาอิจฉา
อะไรนะ
อิจฉาหมาเศร้าเนาะชีวิต
ทำไมนะ อิจฉาหมาทำไมอ่ะ อิอิจฉาหมาอิจฉาหมาทำไม
หน่อยเร็ว
ขอมือก่อน ก่อน ขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือ เอ้ย น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารัก
อิจฉาหมาทำไม
ตั้งแต่กับคนมาไม่มีใครป้อนเลย น้องหมามี
หรอแม่แม่ค่ะแม่ไม่เคยป้อนเลยเหรอ วันนี้เลี้ยงโอมากาเสะ at home โอเคป่ะ โอเค โอมากาเสะ at home for you
ดูจานผมครับ ได้กินแต่ปลา ปลาก็กั้งปลา
จะได้ฉลาดขึ้นหน่อยนึง
โอ้จะได้ฉลาดอะไรนะพี่ตั้ม
ได้ฉลาดขึ้นหน่อยนึง
อาจารย์ยังไง
อร่อย
เอาละ
ยูโรว่าไง โอมากาเสะอร่อยป่ะ
ตัดเอานี้ตัด
อันนี้ตัด
อันนี้อันนี้อันนี้ตัดได้เลยตัดความฉุน
อ่าตัดความฉุนเอออืมอืม
เป็นไงแล้วสิ
เล่าสิรสชาติ
โอโอมากาเสะ
หันมาพี่
โอ้ ร้องไห้ทำไม
ทำไมอ่ะน้ำตาไหล
อร่อยจนน้ำตาไหล
น้ำตาไหลเหรออร่อยมากเหรอ
เออมันมีก็ปั๊ม
ร้องไห้ทำไม
โอ้ยทำกันได้ลง
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
หวัดหายแก้หวัดแก้หวัด
เขาเป็นห่วงว่า หัวใจเลยอ่ะเออ
มีสามก๊อกด้วยกันก๊อกแรก
อ่า
เอ๊ะไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็ตึกตึกๆมานิดๆกำลังจะกลืนละ มันปะทุ มันปะทุขึ้นมาก๊อกสองปะทุก๊อกสองก็นึกว่าเอ้ยน่าจะหายแล้วก็เลยไม่เหยียบน้ำ
ก็โทษฐานที่ไปซื้อกาแฟให้ฉันกินไง
พี่ครับ
เสียงไม่เท่าไหร่แต่ inner หน้าหน้าแม่ได้มากเลย
เอางี้
เข้มกินไปประมาณเท่านี้
กินไปเท่าไหร่
ประมาณเนี้ย
แค่ไหน
เท่านี้
ครับ
เออ
วอนเถอะครับ แป้งครับ
แค่ดมก็ปวดหัวแล้ว
เออ
ลงทวิตซะ
เอาพี่ดมดิแค่แค่ไม่แค่ดม
มุกดาแกล้งผม
มุกดาแกล้งเข้ม
เออ
มุกดาแกล้งเข้ม
ยูโร
แล้วแล้ว มีแบ็คหลังเป็นคุณปณิตาธรรมวัฒนะ
เออ
ไม่คิดจะช่วยลูกชาย
เออ
ไม่คิดจะช่วยหมาน้อย
โอ้โห
ให้ท้ายให้ท้าย ให้ท้ายโอ้ย
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเล่น และขี่รถไถนา แต่ไอ้ขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนเป็นน้องนะถ้าเจ้าหา กัน ขอสัญญา